สวัสดีครับ วันนี้เราก็มีเรื่องราวรอบโลกมามอบให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ เปิดชีวิตสาวกลางป่า ถูกแม่เลี้ยงให้ทำงาน ต้องออกจากโรงเรียนมาหาเงิน เพื่อดูแลปู่ย่าผู้มีพระคุณ ในช่วงตลอดทั้งปีที่ผ่านมานี้นะครับ คุณอาจจะเคยได้เห็นคลิปของหญิงสาวชาวจีนคนหนึ่ง ที่ปล่อยคลิปการทำกิจวัตรต่างๆของเธอ ไม่ว่าจะเป็นการเลี้ยงเป็ด เลี้ยงไก่ เก็บของป่า ทำอาหาร ตัดไม้ไผ่ ทำงานฝีมือช่าง ประดิษฐ์ประดอยข้าวของใช้สอยด้วยตัวเองทั้งหมด ซึ่งการถ่ายทอดของเธอนั้นนะครับ แตกต่างจากยูทูบเบอร์ทั่วไปอย่างสิ้นเชิง เธอไม่ปริปากพูดกับผู้ชมเลยแม้แต่คำเดียว มีเพียงแต่ภาพบรรยากาศชนบทอันสวยงามและเรียบง่าย แต่สามารถสื่อสารความงดงามให้กับผู้ชมทั่วโลกประทับใจอย่างมาก หลี่จื้อฉุย คือชื่อของยูทูบเบอร์สาวรายนี้นะครับ เธอเริ่มเป็นที่รู้จักจากคลิปวิดีโอการทำอาหารและงานฝีมือต่างๆในบ้านเกิดของเธอในชนบทของมณฑลเสฉวน อย่างไรก็ดีนะครับ ผู้ชมส่วนใหญ่นั้นไม่รู้ที่มาที่ไปของเธออย่างแน่ชัด เพราะเธอไม่เคยเปิดใจให้สัมภาษณ์กับสื่อไหนมาก่อน จนในที่สุดนะครับ ทางช่อง Go Trade ก็มีโอกาสไปสัมภาษณ์เธอ เพื่อที่ทุกคนจะได้รู้จักเธอมากขึ้น ชีวิตของหลี่จื้อฉุยนั้นนะครับ เติบโตมาได้จากการเลี้ยงดูของคุณปู่คุณย่า โดยที่สถานะครอบครัวไม่ค่อยสู้ดีนัก แม่เลี้ยงไม่เคยดูแล ประกอบกับฐานะทางบ้านยากจน เธอจึงจำเป็นต้องย้ายมาทำงานในเมืองใหญ่ ตอนอายุได้ สิบสี่ ปี จนกระทั่งในปี สองพันสิบสอง เธอได้ตัดสินใจกลับมาอาศัยอยู่กับคุณปู่คุณย่าอยู่ที่บ้านเกิด เพื่อดูแลท่านทั้งสอง และเริ่มเรียนรู้ฝึกทำวิดีโอด้วยกล้อง ดี เอส แอล อาร์ ในราคาไม่กี่หยวน ปล่อยคลิปแรกลงในเว่ยป๋อเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด และเมื่อคลิปของเธอนั้นนะครับ ได้รับเสียงตอบรับที่ค่อนข้างดี จากนั้นเธอก็เริ่มอัพคลิปลงบน Facebook และ YouTube อย่างต่อเนื่อง จนเธอนั้นนะครับ สามารถขยายฐานแฟนคลับไปทั่วโลก และเหตุผลที่เธอตัดสินใจกลับมาใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายในชนบท เนื่องจากสังคมภายในเมืองใหญ่ เปรียบได้เหมือนกับการเอาชีวิตรอดไปวันๆ เมื่อได้กลับมาอยู่ที่บ้านเกิดแล้ว เธอรู้สึกได้ว่า นี่แหละคือการได้ใช้ชีวิตจริงๆ อย่างที่ตั้งใจเอาไว้ และสำหรับคลิปต่างๆที่เธอได้ทำออกมานั้นนะครับ ไม่ได้มีความซับซ้อนอะไรมากมาย เธอเพียงแค่อยากถ่ายทอดวิถีชีวิตของคนชนบทให้คนเมืองได้รับรู้ว่า อาหารที่ทานกันอยู่ทุกวันนี้มีจุดเริ่มต้นมาจากตรงไหน ซึ่งนอกเหนือจากคลิปการทำอาหารด้วยวัตถุดิบสดๆจากไร่จากสวนแล้วนะครับ เธอก็ยังมีคลิปโชว์การเลี้ยงเป็ด เลี้ยงไก่ หาวัตถุดิบมาทำไข่เค็มอีกต่างหาก รวมไปถึงการออกไปตัดไม้ไผ่จากป่า เพื่อนำมาสร้างชุดเฟอร์นิเจอร์ ด้วยทักษะด้านงานฝีมือด้วยตัวเอง งานฝีมือต่างๆของเธอนั้นนะครับ ได้รับแรงบันดาลใจมาจากคุณปู่ โดยที่จำได้ว่าช่วงวัยเด็กมักจะเห็นคุณปู่ทำข้าวของเครื่องใช้ต่างๆจากไม้ไผ่ พอได้คุยกับคุณปู่เรื่องไม้ไผ่ ภาพจำเหล่านั้นก็จะกลับมาอยู่เสมอ ภาพที่เห็นคลิปต่างๆเหล่านั้นนะครับ เธอใช้วิธีตั้งกล้องบนขาตั้งกล้อง นั่นจึงเป็นเหตุผลที่ว่ากล้องไม่มีการขยับไปมา อาศัยการเปลี่ยนมุมย้ายไปเรื่อยๆ จนกว่าจะเสร็จทุกกระบวนการ ปัจจุบันนี้นะครับ เธอมีทีมงานคอยช่วยเหลือเป็นช่างภาพหนึ่งคน และผู้ช่วยอีกหนึ่งคน เธอเองจะเป็นทั้งผู้กำกับและคนแสดงงานฝีมือต่างๆ และปัจจุบันนี้นะครับ เธอมียอดผู้ติดตามบน YouTube กว่า สิบสามจุดสอง ล้านคน คนกดถูกใจบนเพจ Facebook อีกกว่า สองจุดสาม ล้านคน นับว่าเป็นการถ่ายทอดความเรียบง่ายให้ผู้คนที่ประสบความสำเร็จมากๆเลยล่ะครับ การันตีด้วยยอดวิวแต่ละคลิปหลักล้านขึ้นไป ด้วยสไตล์การทำวิดีโอที่เป็นเอกลักษณ์ ไม่จำเป็นต้องเปล่งเสียงเป็นคำพูด ก็สามารถทำให้ผู้ชมเพลิดเพลินไปกับความงดงามของวิถีชีวิต โดยเฉพาะในด้านการทำอาหาร ที่ราวกับจะไม่มีอาหารจานใดในโลกที่เธอไม่สามารถทำได้ด้วยตนเอง ใบหน้าอันนิ่ง เรียบแฝงไว้ด้วยความรู้ในภูมิปัญญาแบบจีน ที่เธอได้ถ่ายทอดออกมาอย่างเป็นธรรมชาติ และให้ความรู้สึกของความติดดิน เข้าถึงหัวใจของชาวบ้าน คลิปวิดีโอของเธอนั้นนะครับ ผลิตกันเอง โดยมีทีมงานเพียงแค่สามคน คือตัวเธอเป็นผู้กำกับและนักแสดง ทำงานประสานกับผู้ช่วยและช่างภาพ ต้นทุนอาจไม่สูงมาก แต่มุมมองที่สะท้อนออกมา นับได้ว่ามีคุณภาพระดับหนังสารคดีราคาแพง สาวน้อยวัย ยี่สิบเก้า ปี พูดถึงแนวทางการนำเสนอของเธอว่า ผู้คนมากมายพบกับชีวิตที่เคร่งเครียดมามากพอแล้ว ดังนั้นยามกลับบ้านก่อนจะล้มตัวลงนอน ควรจะได้เสพสื่อที่ละมุน ดูแล้วสบายตา ทุกคนควรเกิดมาเพื่อดื่มด่ำกับชีวิต ไม่ใช่แค่เอาตัวรอดไปวันๆ ล่าสุดนะครับ มีการเปิดเผยตัวเลขรายได้ต่อปีของเธออยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ ล้านหยวน คูณด้วยห้าหยาบๆ เป็นเงินไทยประมาณ แปดร้อย ล้านบาท สุดท้ายนี้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากสารพันคนท้อง Facebook หลี่จื้อฉี และ ไลเกอร์ ดอท คอม หลังจากที่ทุกคนได้ดูคลิปนี้จนจบแล้ว ทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไร อย่าลืมแสดงความคิดเห็นกันได้ที่ใต้คลิปนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญ อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ